จิตวิญญาณสีฟ้าวันนี้เราจะมาเล่นตัวที่สามารถเดาบทบาทตัวแฝงได้มี skin ใหม่เข้ามาไวท์แจ็คได้จากกิจกรรมนี้นะครับ นี่กิจกรรมนี้เลยเราได้มาแล้วไปดูกัน นี่โอเคเราสามารถตั้งเป็นหน้าจอหลักได้นะตั้งไปก่อนเลยแอนิเมชันนะเป็นยังไง โว้ เฮ้ย เท่จัด เฮ้ยการโจมตี มันมีการโจมตีด้วยเหรอ อ๋อเป็นไพ่ฉลามนะ ว้าว ไพ่โจ๊กเกอร์ เฮ้ยเท่จัด การโจมตีนี้ก็คล้ายๆแบล็คแจ็คเลยนะจากคลิปที่แล้ว เอ็ม วี พี ครับ ว้าว ไพ่ฉลามเหมือนเดิมฮู้ ว้าว ว้าวแต่ผมรู้สึกว่าชอบ skin ไวท์แจ็คมากกว่าแบล็คแจ็คนะเอ้ยเท่ตรงไพ่มันหมุนรอบตัวนี่แหละ จัดไปจัดไปไวท์แจ็คถ้าใครรู้จักผมดีนะจะรู้ว่าผมเป็นคนที่เดา ไม่ได้เรื่องหยอกหยอกหยอก <laughs> เป็นคนที่เดาได้มั้งไปลองเล่นกันดูมา โอเคมามาดูกันว่าเอฟเฟกต์จะอลังการหรือเปล่าตอนที่เราเล่นจริงๆจัดไปไวท์แจ็คมาแล้วเว้ยเฮ้ยแนะนำเอาวิ่งไปเพราะว่าเราจะได้ใช้วิ่งหนีไงเราไม่สู้นะไม่สู้ใครเราวิ่งแล้วก็เดา ว้าว ว้าว โอ้เท่เท่มีพระจันทร์ด้วยระวังน้ำตาลด้วยดีๆ โอเคโอ้โหสบาย ไม่มีแบ็คอย่างนี้สบายตานี้เคี้ยวหมูภาษานักลงทุนบอกเลยว่าเคี้ยวหมู โอเค เราวิ่งเลย เราจะแซงสีหนึ่งคือเขียวเขียวไม่ได้เป็น จากประสบการณ์การเล่นเขียวไม่ค่อยได้เป็นแฝงเขียวจะเป็นคนดีอ่าอ่าสีอะไรวะ น้ำตาลเหรอไอ้ม่วงนะโอ้โห ใครจะเข้าอ่ะงานเนี้ย ผมไม่เข้าหรอกใครจะกล้าเข้าไป โดนปาดเลยดิ เข้าไปก็โดนดิ เขียว ไม่นะกับดักอะมั้ง
เอาเอาเอาส้มไหมส้มผ่านกับดักอะ
ส้มเป็นกินเหรอ
ไอ้ส้มเป็นเป็นคนปาดใช่ไหมเฮ้ยทำไมชื่อสีแดงมันมีสามชื่ออะมันมีสีแดงสีส้มแล้วก็สีน้ำตาลอะไอ้อันนี้ผมเพิ่งเล่นเกมแล้วเพิ่งโหลดมาเล่น
อืม
ทำไมเรามันชื่อแดงสามคนคนอื่นมันชื่อขาวหมดเลยอ่ะ
เออมันน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่มั้งในเกมอะผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะเห็นเขามีประกาศอยู่ว่าคนที่ชื่อแดงให้โหวตออกเดี๋ยวผมเดาส้มให้ละกันว่าเป็นผู้คุมวิญญาณนะโอเคเดาเลยวู้เป็นสีหมอก
โลเพชรฮีโร่เพชร
ตาลเป็นครับ
สีหมอก
ฮีโร่เพชรเอฟซี
สีน้ำตาลเป็น
โอเคโอ้เท่จัดผมเดาแล้วผมเดาแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งเหลือผู้เฝ้าราตรีอะ
นะครับ
ถ้างั้นก็คงต้องเป็นสีแดงใช่ไหมเพราะว่าชื่อมันมีสีแดงสามสี
ข้ามข้ามมันสิ่งได้นี่ว่า
ขอบขอบคุณพี่ฮีโร่เพชรนะคะที่เดาส้ม
คนเดียว
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมติดตามช่องฮีโร่เพชร
โอ้ขอบขอบคุณนะครับ มินนี่คนดีนะที่ตามช่อง herophet เนี่ย <laughs> โอเคจัดไปจัดไปก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเราจะเจ็ดแสน sub ไปด้วยกันหวังว่าลงคลิปนี้ไปจะจะจะเจ็ดแสนแล้วนะโอเคก็ให้ดีๆไอ้มิ้นเกาะน้ำเงิน ไข่มันเป็นแฟง เกาะเลยใช่ไหมโอเคทำดีมากไปเร็ว ไอ้น้ำตาลไม่น่าไว้ใจ ไปเร็วนี่น่ากลัวมากเลย แกดิเฮ้ย ผมมันฉลาดวางนะเนี่ย มีคนผ่านโดนปาดแน่ย่านะเว้ย แดงย่านะเว้ยระวังนั่นไง ไอ้แดงโดนปาด โอเค ไหนวะไอ้ม่วงหรือเปล่าวะ ไอ้แดงโดนปาดไอ้ม่วงหรือเปล่าวะหรือมันลากไปห้องไฟ
ใครใครโดนสุ่มอ่ะเมื่อกี้ก็เป็นสีม่วงอ่ะใช่ป่ะ herophet ที่เห็นอยู่อ่ะ
โดนสิ่งเปล่าวะ
อุ๊ยเออตะกี้ผมอยู่ห้องคลังนะครับ นะกำลังทำ quest ผมจำไม่ได้นะมันมีสีที่เดินผ่านเข้าไปห้องไฟตรงห้องไฟมันมีหลุมบุกเฮ้ยไอหลุมดำนะฮะ
อ๋อมันมีสิ่งใช่ไหมผมก็จำไม่ได้ม่วงอ่ะม่วงน่าจะโดนนะไม่ใช่น้ำตาลอ่ะเดี๋ยวผมเดาน้ำตาลให้ละกันดีไหมเดาน้ำตาลเป็นผู้เฝ้าราตรีนะเอาดิก็เอาสิใช่ไหมเมื่อกี้โดนสิ่งแน่ใช่ไหมสิ่งมิ้นมั่นใจว่าโดนสิ่งนะผมไม่ได้มองด้วยเดาเลย เป็นผู้เฝ้าราตรี อ่าเรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยตึงว่ะ
ตึงสิ herophet ไงหนูไม่คุ้นหูเลยเหรอแต่ skin ใหม่เนี่ยทั้งสอง skin เลยนะแบล็คแจ็คไวท์แจ็คอะจากที่ไปเล่นมาตอนเดาอะมันจะเป็นเสียงเรียบๆง่ายๆนะปิ้วอะไรเงี้ยปิ้วฟิวฟิวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเคตาไปไปลุยกันหวังว่าจะไม่เจอแบ็คนะถ้าไม่เจอแบ็คอะผมบอกเลยว่าเคี้ยวหมูเล่นไว้อะจริงๆเลยไม่เจอเกย์ไม่เจอแบ็คอะเคี้ยวหมูเกย์แจ็คก็น่ากลัวนะแต่ถ้าไม่เจอก็สบายเราต้องล็อกสีนะว่าใครเป็นเขียวไม่ธรรมดาแต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอสีเขียวจะเป็นคนดีนะส่วนใหญ่ให้เดาเลย สีขาวเป็นคนดี นี่มันมันไม่ต้องเดาว่าบอกถูกหรือเปล่าโอเคมาขอหน่อยไวแจ็คไปลุยกันโอเคมาแล้วเฮ้ยเอานี้ไปแล้วกันลู่วิ่งแห่งอนาคตตั้งชื่อตาเท่เลยว้าว ว้าวเท่จัด โอเคไปลุยกันลู่โอ้โหมีแบ็คว่ะ ถ้ามีแบ็คแบบนี้ผมแนะนำว่าให้รีบเล่นนะตอนนี้แฝงมันไม่ธรรมดา โอเคครับเราเดินผ่านลอดช่องมามีศพแล้วเครื่องกระตุกไอ้มินวิ่งกลับไปไอ้มินน่าจะเป็นหมอหรือเปล่า เรา speed เลย น้ำตาลยืนคอยใครอยู่ น่าจะยืนคอยรักแท้นะโอเคไม่เจอศพเลยเหรอวะเนี่ย หมอลากไปยัง ว้าวนั่นไง เขียวฟื้นเหรอ เขียวฟื้นใช่ไหมเดาเลยผมว่าเขียวฟื้นนะ
ไอ้ปลาเหลืองเมื่อกี้ก็ชุบมันขึ้นมาไอ้ปาก
สีไหน
โอ้เมื่อกี้ผมกำลังจะชุบเลยอ่ะแล้วคุณมาขโมยอ่ะ
อ๋อขโมยบทโอ้โหร้ายกาจ
สีชมพู เมื่อกี้ผมมีเพื่อนอยู่คนนึงอ่ะใคร
โอเคถ้าเป็นไปได้นะเดี๋ยวผมจะคุมเกมนี้ไว้เองเดี๋ยวผมจะเดาน้ำเงินว่าเป็นแบล็คแจ็คนะจะได้ไม่มีใครตายแต่ถ้าผมเดาพลาดมันจะมีคนตายสองคนหนึ่งในนั้นหนึ่งในนั้นก็คือผมโอเคไหมโอเค
เสียงคุ้นๆเลย
แบ็ค
ฮีโร่เพชรเหรอฮีโร่เพชร
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย
ผมไปได้ที
ตามด้วย
อืมตึงจัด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 
เรียบร้อย ผมคุมไว้แล้ว
ผมโดนขโมยอาชีพอ่ะ
อย่ามาขโมยผมก็แล้วกัน
สีชมพูขโมยผมไป
อย่ามาขโมยผมก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรสลับกันชุบก็ได้สลับกันชุบนั่นแหละ
เดาได้ไหมไม่ได้แล้วเหลือแค่ตัวโทรโข่งอะ
สีชมพูเป็นจอมโจร
มิ้นจอมโจรไม่ใช่เหรอเราวิ่งเลยโอเคใช้ได้เลยตอนนี้ลูกเรือเก่งนะจัดไปจัดไป ตัวนี้มันก็พลิกเกมได้เยอะนะแบ็คเอ้ไวแจ็คเนี่ย ไปครับวิ่งครับอย่าตามนะเว้ยถ้าโดนขโมยนี่ไม่ว่าแน่เขียวไม่เอาเขียว เขียวไม่เอาไม่เอา เขียวไม่เอาโอเคเขียวไปทำเฟซแล้วนะ จัดไปจัดไป รู้สึกว่าตานี้ได้เดาเยอะดีอะ โอเครูซิป อย่าขโมยนะส้มไม่เอานะ มีคนตาย เอาแล้วไง
เราเมื่อกี้เราเดินผ่านไอ้มิ้นอะแล้วอยู่ดีๆไอ้มิ้นก็ตายแล้วไอ้ม่วงก็หลุดออกมาจากท้องไม่รู้ว่ามันอยู่ด้วยกันหรือเปล่าอ่ะไอ้มิ้น
หืม อืม
ไอ้มิ้นมันตายแล้วไอ้ม่วงมันออกมาอยู่ดีมันก็หลุดออกมาแล้วไม่ได้ฆ่า
มีมายากลไหมเออม่วงให้ผมเดาเลยใช่ไหมหรือว่าม่วงจะไปเกาะก่อนอ่ะผมขอเดานะ โอเคเดาเลยอู้มีสี่เหมือนหมอกนะครับอันนี้ได้เห็นชัดเจน
ใครเป็นช่างประปา
เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่ว่าแต่เราไม่ได้ฆ่าจริงๆนะอยู่ดีมันก็ตาย
มันขโมยบทไงมันเป็นจอมโจร ผมรู้แล้วรู้สึกว่าเราจะเล่นโหมดเดี่ยวมากเกินไปแล้วเราไปโหมดคู่สักครั้งหนึ่งปะเชิญแอดมินไทยแลนด์เลย <laughs> ผมเชิญแอดมินไทยแลนด์ไปอุ้ยเข้าด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไปเล่นกับผมสักครั้งได้ไหมผมจะเล่น
สวัสดีครับ
skin ใหม่ไวแจ็คอะ
ได้ได้ได้
โอเคสวัสดีครับพี่แอดมิน พี่พี่ผมถามหน่อยถ้ามีคนแบบ ปาดเรานี่เราแบนได้เลยไหม สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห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 
มีวันเมืองโป๊กเกอร์ เดี๋ยวพี่ล่อให้
ได้ได้ได้เลยอุ้ยอุ้ยอ้าวอ้าวเขียวเขียวปาดแอดมิน
โอ้ปากกับดัก
แบนเลย แบนเลย เอาแล้วไง
คือผมเป็นนายอำเภอใช่ไหมพี่เอ้ยไม่ใช่ดิผมเป็นทหารใช่ไหม
ไอ้เขียวหาเรื่องแล้ว
โอนเปิดอย่างนี้ไปเปิดอย่างนี้ไปเป็นนายอำเภอ
เอาแล้วไงไอ้เขียวเอ็งปาดแอดมินนะเอาแล้วไม่เกี่ยวแล้วอันนี้ระวังแล้วโดนแบนกันหมดห้องแล้วห้องนี้ลาก่อนนะไม่ต้องเล่นแล้วโดนแบนกันหมดห้องแน่โอเค <laughs> โอเค
ยังไงเขาได้
เอฟซีครับ เอฟซี
เอาเขียวไปเขียวไปปากกับดักเขียวปากกับดัก
ไปก่อนพี่เขาเป็นผมผมเป็นนายอำเภอพี่เอาผมไปผมเป็นไปผมเป็นนายอำเภอครับผมเดี๋ยวเชื่อเขาพี่
เอาเขียวไปผมเดาเขียวให้ เดาเลยกิ้งก่า
เออไม่มีทหารค่ะ
โอเคตาย
อ้าว
โอเค
ไอ้น้ำ herophet
โอ้โหไม่ไม่ไม่โชคไม่ช่วยเลย
เอ้ยไม่น่าพลาดนะระดับ herophet อะ
โชคไม่ช่วยเลย
ฮีโร่เพชรไม่น่าพลาดนะ
โอเคพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่มากครับ ก็ประมาณนี้นะอายเลยเดาพลาดโอ้โหโต้หน้าแอดมินไทยแลนด์แต่ไอ้เขียวเตรียมตัวเลยโดนแบนผมบอกเลย <laughs> ล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นแอดมินไม่ไม่แบนใครนะครับนอกจากใช้โปรแกรมโกงนะโอเคชอบกดไลค์ใช้กดแชร์แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับไวแจ็คในวันนี้นะก็สกินใหม่ผมชอบนะตัวนี้เลยเล่นไม่ยากโอกาสชนะสูงโอเคไว้เจอกัน บ๊ายบาย